มันมีทางอ้อมไหมครับ
ไม่มีแล้วล่ะพี่แกะ น่าจะต้องวิ่งทางนี้แหละเนาะ
เอาไงคะ
กล้วยทอดเลย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ หรือว่าเราไปถามเขาก่อน
มันได้
ต้องรอให้คันหน้าไปไกลๆ ก่อนดีไหม
ครับ
เออ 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 รอให้เขาวิ่งกันก็ได้พี่ แสดงว่าฝั่งนี้ตื้นกว่าฝั่งโน้นถูกไหม
ฝั่งนี้ตื้นกว่า เออ ก็นั่นยืนเข่าอ่ะ ข้างหน้า คนนู้นอ่ะ ที่ยืนตรงกลาง
ประมาณเข่าอ่ะ
ไปได้ไหมนะพี่แก
พี่แกคิดว่า
ได้อยู่
ได้อยู่ ได้อยู่ มีคนบอกร่องอยู่ ทางนี้แล้วก็หักซ้าย
โอ้ กระแทกน้ำใส่กันอีก
น้ำมาทางไหน ซ้ายมาขวา
น่าจะมาจากทางขวาครับ มาจากขวาครับ
มาจากขวา
ครับ น่าจะขวามาซ้าย
ไปได้แต่ต้องรอ
เดี๋ยวหรือให้ผมลงไปถามเขาก่อนไหม
ดูถ่ายความ